สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มาเมื่อกี้นี่ก็ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวบอกเกี่ยวกับโรงเรียนลูกไปแล้วเนาะ เข้าใจพยายามเข้าใจกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาวันนี้จะพามากิน ตำตำตำซั่ว ตำข้าวปุ้น ตำซั่วละใส่เส้นบักฮุ่งอยู่เด้อ ปลาแดกเหม็นโหน่งนัว แซ่บยืนหนึ่งปลาแดกของทางกาฬสินธุ์เหม็นติดมือไปสิบวันหมดแล้วไป อืม ครับหมู อืม แป๊บนึง ยางรัดอยู่ไหนวะ ไปแล้ว พอแม่บ้านไปก็ละเลงส้มตำเลยค่ะ อืม อย่างที่บอกไปแล้วพี่น้อง พวกพี่นี่กำลังหาโรงเรียนให้ลูกเนาะ ค่าเทอมไอ ให้อยู่ประมาณตกปีละหกแสนกว่าคนหกแสนนิดๆเพราะลูกสองคนเนาะ สู่วัยซ้ำนี่ <laughs> ได้หลักสูตรมันก็มีดี แตกต่างกันไปหลักสูตรแคนาดาอเมริกาอังกฤษ แต่พี่นี่เป็นคนนั่น เอ่อเชื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เชื่อมั่นเชื่อมั่นสามีว่านางสิหาโรงเรียนเลือกโรงเรียนที่แบบ ที่มันแมทมันเหมาะกับกับกับลูกเฮาแบบที่สุดนะ นางเป็นคนเป๊ะอยู่สามีพี่นี่นะเชื่อใจนะ นางศึกษาหาข้อมูลเองของนาง ว่าสิเลือกโรงเรียนใดสินะ ไก่ ว่ามีเขา ไปอยู่บ้านเฮาแล้ว อาหารการกินมันก็ สะดวกสบายเนาะเรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับวินนี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นอยากใส่ปลาแดกหลายมันโล ปลาแดกโลทู วินนี่ใส่บู ออกเค็มๆตั้งมาเหมือน ปลาแดกทางกาฬสินธุ์ มันเหลือสี่กิโลสุดท้ายแม่ไปอีแม่ไปจอบ ซื้อมาให้ เขาจะเอามาขายทุกวันอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งขายแค่ ขายแค่มือเดียวขายทุกวันอาทิตย์ ไปย่ำใดกับเบิดย่ำนั่น นี่ได้สี่ถุงสุดท้ายเลยสี่ถุงสุดท้ายเลย วันที่แม่ไปเอามาให้ได้กลับเยอรมันมาสี่กิโล เนี่ยอนาคตคิดว่าอยากจะทำปลาแดกขายนะ เหม็นโหน่งนัว ถูกปาก ไม่เคยกินปลาแดกที่ไหนแซ่บ มาก่อน ยืมนึงเลย สำหรับสายแซ่บสายเหม็นสาย โหน่งนัว เจ้าปลาแดกเจ้านี่แซ่บ ไม่ใช่ปลาแดกบ่เป็นปลาร้าต้มได้บ่เป็นปลาร้าขวดได้พี่น้องปลาแดกที่เขาเจ้าหมักเองเขาเจ้าเฮ็ดเอง ทางกาฬสินธุ์นะ จักหมักแนวใดแซ่บค่ะ หอมห่วยห่วยเปิดเตะจมูกอื้อหือ จ้าแล้ว หลวงพ่อกับที่บ้าน คือใส่กระดาษอันห้องน้ำมาเช็ดมันเช็ดได้หมดนะ เอาม้วนใหม่นะไม่ได้เอาม้วนเก่า มันจะได้เบิดละกระดาษที่สู่กระดาษชำระชำระสิ่งสกปรกออกจากปากเรานี่ไหม ฉันก็บ่ได้แบบคุณหนูปานนั้นว่าจะมาต้องมาใส่ กระดาษที่แบบว่าอะไรอะ โอ้ละเหรอ น้องอากับนอนที่ข้างๆเนี่ยแหละ ไม่ตอบคอมเมนต์ผู้ใดเลยยาก เป็นยุ่งยุ่งเป็นวุ่นวาย มากลับไทย ไปทำธุระล้วนๆกันไปหน่อย สีผมมันโดนไฟมันตลกเลยเนาะออกเขียวๆเนาะ อากาศอึมครึม ถ้าอยู่แสงแดดนี่มันสีอีกแบบหนึ่งเลย ถ้าออกแดดสีมันจะสวยอันนี้มันหอมหมดนะ แซ่บอ่ะ ถ้าทำปลาแดกขาย คนอยากให้พรีเซนเตอร์ให้สิไปจ้างน้องมวย เอ็ม ที Channel เป็นพรีเซนเตอร์ คือล็อกตัวไว้เลย มักน้องมวยอ่ะ คิดว่าน้องเขาบอกหูจักพี่วินนี่น้องเขาหูจักพี่วินนี่น้องเขาบอกว่าดูพี่วินนี่มาตั้งนานแล้วแต่นะ แต่น้องเขาดังมากเลยนะ หูจักพี่วินนี่หรือเปล่า น้องก็เคยมาคอมเมนต์ แต่ก็ดีใจกับน้องด้วยประสบความสำเร็จกตัญญูน้องมวย เอ็ม ที Channel เก่งนะน่ารัก เป็นเรื่องหน่อยที่น่ารักอ่ะ กตัญญู ชอบน้องเขาอยู่เดียว น้องมวยนะ อยากให้กินของแซ่บๆ ไปกินปลาแดกอยู่ไสบอกซื่อๆยืนหนึ่ง ปลาแดกแยกกาฬสินธุ์นะ อืม เปิดขึ้นนี่หอมห้วยเตะจมูกเลยอ่ะ มันไม่เค็มมากนะพี่น้องถ้าก็เจ้าหมักนะเลย แต่ถ้าทำขายก็ต้องต้มก่อนอ่ะ ข่อยมาก เอามาที่ว่าข่อยแซ่บคือแซ่บข่อยเป็นคนใส่ ข่อยเป็นลูกแม่ค้าเนาะ แม่ค้าขายส้มตำเลย พ่อกับแม่ขายส้มตำเนาะตรงเรียนของก่อน ขายลาบก้อย เพราะฉะนั้นข่อยก็สิเป็น ข่อยก็สิเอ็กเพิร์ดอยู่ได้เรื่องกินตำบักหุ่ง ไปกินอยู่ไทยบางร้านก็ใส่น้ำตาลนี่หลายหลาย ปานลดน้ำตาลความ นานๆจะเจอปลาแดกแบบ โหน่งนัวได้ใจ มันไม่ใช่ปลาปลากระดีเด้พี่น้อง มันจะเป็นปลาเล็กปลาน้อยปลาตัวนี้น้อยเนี่ย ปลาเนี่ย หอม เขียนคิ้วบ่งาม คิ้วมันงามไม่ได้แบบไปเขียน เขียนตอนลูก ไอ้นี่พอดี แม่เลยบ่มีสมาธิ คิ้วมีแต่สิวอะปุดติดปีดอยู่ย้ำเขียนไปกันแล้วลูก โอ้ยแสบไก่ น้องตอกแต๊กจะมากิน หมูกระทะด้วยวันอังคารหน้า หาหมูหมูกระทะ เพื่อนกินกับหมู่กับฝูงข่อยเป็นคนเต็มที่เลยพี่น้อง สมัยก่อนข่อยเป็นคนมักเลี้ยงหมู่เด้ สมัยข่อยบ่ทันได้ได้ผัวฝรั่ง มีเงินบ่มีข่อยก็มักเลี้ยงแต่หมู่นะแหมหมู่มีกว่าเจ้าของอีกแต่ว่าข่อยเป็นคนมีความสุข เวลาแบบว่าได้เลี้ยงหมู่อะข่อยเป็นคนบ่ขี้ถี่อะกลับบ้านน้องนี่ข่อยเบิดเงินหลายคักเอาเงินแจกญาติพี่แจกน้องซื้อลิปสติกไปฝากเขาเจ้านะวะเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ไว้เลี้ยงซื้อเนื้อไปเลี้ยงเขาเจ้านะให้พ่อให้แม่อืมข่อยมีความสุขกับการให้ถ้าข่อยมีนะแหมสามีกับนิสัยคล้ายๆกันมันอยู่นำกันแบบสามีก็เป็นผู้ให้ที่ดีนั่งเป็นคนบ่ขี้ถี่คนเกิดวันศุกร์คือกันคนเกิดวันศุกร์อืมแบบไก่มันกินอีกอ่ะไม่อยากกลับเมืองไทยเลยพี่น้องเออบ่แม่นบ่เถอะบ่อยากกลับมาเยอรมันเลยพี่น้องอืมมาอยู่ไทยเดือนหนึ่งเหมือนอาทิตย์หนึ่งเวลามันก็เดินไปเร็วจังมีคนว่าโอ้ยอย่ากลับมาเลยอย่ากลับมาอยู่ประเทศที่กำลังพัฒนาเลยมันว่าให้กันบ่ได้พี่น้องเพราะว่าแต่ละครอบครัวเราโฟกัสสิ่งไหนเราชอบแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้นนะแหมมองนั่นประเทศนั่นดีประเทศนั่นบ่ดีมันมันมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละครอบครัวเขามี target อะไรเขาชอบแบบไหนไปว่ากันบ่ได้พี่น้องเขาพอใจสิไปอยู่ก็คือไปห้ามเพิ่นบ่ได้อืม คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า น้องพระเจ้าเรามาอยู่ต่างประเทศ ที่ว่าต่างประเทศมันดีจังซั่นนะ ถ้าพอได้ลองมาอยู่จริงๆนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากกลับไปอยู่ไทย บั้นปลายชีวิตนะ ต่างประเทศถามว่าดีไหมดี แต่ถ้าให้เลือกฉันก็อยากกลับไปประเทศฉันดีกว่า ประเทศไทยก็สวยนะ น้ำทะเลก็งามอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์แหล่งท่องเที่ยวก็เลิศ รูปทงรูปท็อปโรงแรมการบริการอหย่าง แสงสีเสียงยามกลางคืนสวยนะสวยเสียอย่างเดียว ฝุ่น พี เอ็ม นั่นแหละ มลพิษ ทางอากาศนะ อืม ประเทศไหนจับจุด ธุรกิจได้นะรวยได้เด้อ เพราะคนไทยเขา ใจดีมักอุดหนุนกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สนับสนุนซึ่งกันและกัน บ่ขี้ถี่ กล้าได้กล้าเสียกล้าจ่าย <laughs> ใจถึงใจสปอร์ตหน้าใหญ่ใจโต แต่สิฝรั่งยังใช้เงินเป็นกว่าไทยคนไทยเฮาเนี่ย คันมักอันใดสิ่งใดนี่โหย กล้ากล้าจ่ายนะ ใจถึงมันอ่ะ <laughs> ยังไม่มีจ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย เก็บเงินบ่ค่อยอยู่ <laughs> แบบ หอม หอมปลาแดก อยากให้ได้กินของแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย ถ้าคนเพิ่นบ่มักแบบสายเหม็นสายนงปลาแดกก็สิก็สิว่ากินมันแห้งไปอะหาเพิ่นมัก คนอีสานแท้อะ มักของเหม็นๆ โหน่งนัว มันเหม็นแบบ มันเหม็นแบบหน่วงๆนัวน่ะแม่มันบ่ได้เหม็นแบบอันนี้เด้ ก็อยู่นำคนมักนำล่ะวะ ไปอยู่อีสานน้ำหนักขึ้น กินข้าวเหนียวทุกวัน เดินสายทำบุญด้วย ไปหาพระอาจารย์เอียงวะวาจาสิทธิ์รู้สึกเอียงก็อืมลืม อยากไปรดน้ำมนต์แล้วแต่ว่า เพิ่นเปิดจองคิว วันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองกลับเยอรมันก่อนก็เลยบ่ได้จองคิว พระอาจารย์เอียงวะรู้สึกแล้วเอียงวะ ดังๆอยู่กาฬสินธุ์ อ๋อสายมูกันเนี่ย มันโดนแสงไฟแล้วสีผมมันดูขี้เหร่เนาะ จริงๆสีมันสวยนะ มันโดน สีผู้เฒ่าปะ มันไม่มีแสงแดด สีมันงาม บ่ได้ปล่อยผมเนี่ย แบบ สั่งใส่หมู ตีนไก่ผักขา หนังหมูใช่ไม่ใช่แคบหมู สั่งเมื่อวันก่อนควงมาถึงเมื่อวาน อ่ะแต่ผักบุ้งขี้เหร่ว่ะ วินี่สั่งแต่ละทีนี่บ่ต่ำกว่าร้อยยูโรเด้พี่น้อง แต่ผักที่เขาให้มาชะอมก็ไม่สวย ผักอันนี้ก็เห็นว่าผักบุ้งสีมันตายจังซี่นะได้มาบ่ค่อยสด หรือว่ามันโดนน้ำแข็งวะ เหมือน ก็อัดน้ำแข็งมานะ อืมมันจะไปโดนน้ำแข็งก็ได้มันเลยเป็นลวกแต่ว่าถ้าอมในเหี่ยว เหมือนเอาของที่มันไม่สิเน่าแล้วแม่เอาจงไม่เอานะ โอ้ย เห็นว่าเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้กันส่งแบบ ของ ที่ได้แม่กันเหรอ มันหลายรอบแล้วนะไม่ใช่รอบเดียว เมื่อนั้นสั่งพริกหนึ่งกิโลก็ได้พริกเหี่ยวมาเหี่ยวเหี่ยว แต่ละเพจนี่ก็จะมีความ เบอร์คือ บางเพจอะ ลวกแล้วผักงามๆให้เขา แต่ว่าเพจนี่มันมีเกือบครบหมดทุกอย่าง อยากสั่งที่เดียวนะ อยากสั่งแค่ร้านเดียวแล้วได้เทื่อเดียวเห็นไหมก็เลยเลือกร้านนี้แต่ว่า เขาเจ้าก็สิเอาผักบาง นี่ก็เอาเหี่ยวของเหี่ยวเฮานะ จมกัน ไปเลยพี่น้องคือเริ่มจะเอาไก่มาอีก ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่บ่ลืมกัน บ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็สิบ่น้อยใจเด้ออีแม่ยาก เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ๊ยบ๊ายบาย